สวัสดีค่ะทุกคน พี่วิจะพามาดูดอกเข้าพรรษาของพี่วิที่ปลูกไว้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เขามีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนฝักข้าวโพดเห็นไหมคะ เมล็ดของเขา สวยค่ะ สะท้อนแสงแดดนะคะยามเช้า เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ เป็นฝักข้าวโพดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง เป็นออกเหลืองๆค่ะ เป็นสีเหลือง แต่เม็ดเขาก็จะคล้ายๆกันนะ เมล็ดเขา อืม นี่นะคะ อืม เดี๋ยวให้ดูหน่อย อันนี้ค่ะ อ่า นี่ เมล็ดเขา สี อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ นี่ก็จะเป็นสีชมพู จะมีสีชมพู ชมพูอมม่วงค่ะ นะคะ ปลูกรวมกัน อันนี้กำลังออก เป็นสีม่วงชมพูล่ะค่ะ ครั้งแรกเขาก็จะเป็นสีขาวออกมาก่อน สักพักก็จะเป็นม่วงเข้มนะคะ นี่ อันนี้เป็นพวงมันฝักข้าวโพด สวยไหมคะ เหมือนข้าวโพดจริงๆเลยค่ะ เมล็ดข้าวโพด นี่ค่ะ สวยมากเลย อืม เห็นไหม สวยจริงๆเลยค่ะ เขาจะบานตรงช่วงเข้าพรรษานะคะ พอเลยพรรษาไปแล้วเขาก็จะเริ่มร่วงหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนฝักข้าวโพดสวยไหมคะ อืม นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดู สวยมาก ฝนตกค่ะ พี่วิเลยเก็บมานะคะ ร่วงหมดเลยค่ะ ต้องรีบเก็บเขา เดี๋ยวก็มาตากแห้ง อันนี้คือ เมล็ดของ ว่านเข้าพรรษานะคะ เนี่ยค่ะ ฝนกำลังลงเม็ดอยู่เลยค่ะ ว่าจะเก็บเขาร่วงลงเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ